สองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ
ไปด้วยครับ
ไหนคนอื่นถ่ายบ้าง
ว่าว่าอะไร เออ การซี ครับ ฮะ ภาพนิ่งครับอาเชิญครับ
เจมส์ขอทั่วถึง
ทำไงดีนะ ใครมองค่าแต่ผมให้ไหม
เจมส์
เจมส์โพสหน่อย เจมส์ลงกล้องเลย
ไปนะครับ เอาบัตรอะไรครับ เอาบัตรอะไรครับ
เจมส์ชีคหน่อยดิ
ตอน
อะไรนะ
ดังๆบอลดังๆ
อะไรครับ
เจมส์ชีค
โอเคไหม
สองข้าง
หิวข้าว
สองข้างหิวข้าวอะไร
หิวข้าวหิวข้าวไม่มีใครฟังเลย
เจมส์มองกล้องหน่อย
โอ๊ยทำไมหน้าเด็กขนาดนี้
ขอด้วยขอด้วย เจมส์ครับ
น่ารักมากวันเนี้ย
เจมส์ครับ
วันหลังไม่ทำทรงนี้นะทำทรงนี้แล้ว
โอ้ยดาราใหม่เลยวันเนี้ยเข้าวงการ
เหมือนดาราจีนเลย โอเคไหมอ่ะ
หล่อมากหล่อมาก
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปลงก็หล่อมากถ่ายรูปวันนี้
โหวตโหวตโหวตตรงนี้
ชุด
ฮะ
ชุดบนเวทีก็เซอร์ไพรส์จะเป็นลม
โกรธหมายถึงทำหน้าโกรธนี่เหรอครับ
โหวตโหวตตรงนี้
โกรธตรง
ทำไมวันนี้ฟังผิด พวกพี่พูดเบาหรือยังไง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่มันหมดยัง
หิวปะ
หิว
หิวใช่ปะ
ท่าทางยังกับยังไม่เสร็จ
ไปแล้วนะ
ต้องเก็บเวทีแล้วพี่อ่ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย